Destroy structures using remote explosives เพื่อนๆจะต้องใช้ระเบิดแบบนี้นะคะ ซึ่งทรายไม่รู้ว่าภาษาไทยมันควรจะเรียกว่าอะไร ทำลายสิ่งก่อสร้างนะคะ อันนี้เนี่ยง่ายมากๆ เพียงแค่เพื่อนๆเก็บระเบิดมา คลิกขวานะคะ คลิกซ้ายเพื่อเป็นการปาออกไป แล้วก็คลิกซ้ายอีกทีถ้าต้องการปาไปรัวๆ และถ้าต้องการให้มันระเบิดก็กดคลิกขวาค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวดูตู้ม ระเบิดพวกนี้นะคะ หาได้จากการที่เปิดกล่องทองหรือว่าเดินเดินไปแล้วก็เจอตามพื้นก็มีเหมือนกันค่ะ และเหมือนจะมี NPC ที่ขายด้วยนะคะ ก็คือน้องกล้วยอยู่ที่เมือง Daily Bugle ที่ทรายยังไม่เคยไปอะค่ะ เลยไม่แน่ใจว่ามันมีจริงๆหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดใครไม่ต้องการไปเมืองนั้น เปิดกล่องทองเฉยๆ เดี๋ยวก็เจอนะคะ สมัครสมาชิกแบบรายเดือนเพื่อช่วยให้ทรายสามารถทำคอนเทนต์ตรงนี้ต่อไปได้นานๆ หรือ Donate มาที่ True Money Wallet และ Prompt Pay ตาม QR Code และเบอร์นี้เลยค่ะทรายไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ